นี่จ้ะ เจอกันกับยายsonny Norge อีกแล้วจ้า วันอาทิตย์นะคะ วันเนี้ย ดีนะที่เขายังเปิดขายให้กิน จะมาให้ทุกคนได้ดูว่ายายsonnyไปซื้ออะไรมา แมงลักนะคะ แมงลัก มันเป็นใบที่ไม่ค่อยสวย แต่มันพอกินได้อยู่ มันไม่ได้สดใสมาก ผักทุกชนิดนะคะ ไม่มีอะไรที่ไอเสียไวแล้วก็ช้ำไวเหมือนแมงลักนะคะ นี่ก็ไปซื้อมาเมืองตัวเอง ประมาณอะไรวะยี่สิบโครน แปลว่าสองร้อยแปลว่าไม่ถึงเจ็ดสิบโครนจ้ะที่เจ็ดสิบบาทเมืองไทยจ้ะกำนี้ นี่ก็สิบโครนสิบโครนก็ประมาณสามเท่าไหร่วะสามสิบกว่าจ้ะ ประมาณบ้านเราเนี่ยเขาลดราคาจ้ะไม่แพง แล้วก็ขมิ้นเอาไว้แกง ขมิ้นเอาไว้แกงไงไตปลาจ้ะชอบกินข่าเขาลดราคาจากยี่สิบก็เหลืออยู่สิบโครนผักกาดดองนะจ๊ะผักกาดดอง ค่ะซื้อมาสองห่อ ผักกาดดองถุงละยี่สิบสองโครน ซื้อมาสามห่อจ้ะสามห่อก็ห่อละยี่สิบสองก็เป็นหกสิบหกสิบหกสิบหกจ้ะหกสิบหกก็เกือบสามร้อยจ้ะประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ ประมาณสองร้อยนี่แหละจ้ะสองร้อยบาทบ้านเรา นี่กระถินกระถินก็ประมาณยี่สิบก็ประมาณยี่สิบโครนก็แปลว่าเงินเจ็ดสิบบาทจ้ะคำนี้เล็กๆพริกขี้หนูสวนจ้ะทุกคนยี่สิบสองโครนยี่สิบสองคนก็ประมาณแปดสิบบาทจ้ะถ้าเป็นตีเป็นเงินไทยไม่ต้องไปคิดเป็นเงินไทยเราเดี๋ยวมันกินไม่ลง อันนี้เซาเฉาก๊วยนะคะ เป็นกระป๋องสามสิบสองโครนนี่สามสิบโครนจ้ะสามสิบไตปลานะคะ ไตปลาเอาไว้แกง อาหารโปรดเจสนี่ไตปลาจะกินกับขนมจีน ประมาณนี้จ้ะ ไม่ได้ไปเมืองใหญ่นะคะเมืองตัวเอง ก็เป็นร้านเอเชียคนไทยเขาเปิดแต่ก็ไม่ได้ถือว่ามากมายเป็นร้านใหญ่อยู่แต่ของก็พันปานกลางจ้ะ ถ้าจะให้ซื้อครบเครื่องทุกอย่างต้องไปที่อีกเมืองหนึ่งที่เป็นทรอนแฮมนะจ๊ะแต่ทีนี้เมืองตัวเองก็พอได้แก้ขัดได้จะมีหลากหลายอยู่แต่ไม่สู้เมืองใหญ่เนี่ยทีนี้ก็ดีใจตรงนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ยแอนแอนแอนสับปะรดนะคะเนี่ยขนมปัง เขียนว่าขนมปังกลิ่น ขนมปังกลิ่นมะพร้าว ไส้สับปะรด นี่จ้ะ อันนี้ก็ประมาณร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบโครนนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบเนาะ ประมาณสามร้อยหกสิบได้จ้ะเนี่ย สมัยก่อนยายsonnyเคยกินตอนเล็กๆ ไปเจอก็เลยซื้อจัดไปจ้ะ เพิ่งจะเจออาหารที่เคยขนมปังที่เคยกินเนาะ ไส้สับปะรดเนี่ยเป็นปิ๊บเลยนะคะ ประมาณนี้ ก็จัดไปค่ะไม่ต้องไปคิดมากเป็นเงินไทยเดี๋ยวมันจะทำให้เรากินไม่ลงแต่ละอย่างเนาะ หมดนี้ก็สามร้อย สามร้อยห้าสิบจ้ะ ประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าเอามาอ้างว่าตัวเองซื้อมา มันเป็นไม่ใช่แบบนั้นนะ คือยายsonnyรู้ว่า ของมันแพงอยู่แล้ว คือก็ต้องจำเป็นต้องกินเนาะ ไม่เกี่ยวกันกับแพงหรือจะถูก ของสิ่งที่จำเป็นต้องกินก็ซื้อจ้ะทุกคน แพงแค่ไหนก็กิน มันเป็นสิ่งที่เราให้ความสุขกับตัวเองที่ได้กินในสิ่งที่ตัวเองต้องการจ้ะ เนี่ยโอเคประมาณนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า เจอกันใหม่นะจ้า คลิปหน้าจ้า